เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายประยง สารภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท พร้อมด้วย คณะรอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และคณะศึกษานิเทศ ลงพื้นที่พบเพื่อนครู ในการประชุมสัญจรผู้บริหารสถานศึกษา และครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โรงเรียนในศูนย์ประสานงานทางการศึกษามโนรม โดยได้มอบนโยบายทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายเร่งด่วนสพท และติดตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เพื่อสำหรับเป็นแนวทางและยึดถือปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลมโนรม อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท
นะครับภัยที่เกิดจากภัยไซเบอร์การถูกล่อลวงอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือในเรื่องของการเด็กอยู่ในวัยนี้ เขามีพฤติกรรมแบบไหนนิสัยอย่างไร ท่านจะต้องเข้าใจเด็กในแต่ละช่วงวัยแล้วท่านก็ ส่งเสริมพัฒนาเขาแล้วก็ต้อง จัดการเรียนการสอนเพื่อไม่ให้ ในส่วนของเขามีสุขภาพจิตที่เสีย นั่นก็คือหมายถึงว่าการที่จะต้องใช้คำพูดให้เป็นคำพูดเชิงบวก นะครับฝากตรงนี้ด้วยเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของครูที่ไปใช้คำพูดกับเด็กนักเรียนที่ไม่สุภาพหรือใช้คำพูดที่ไปดูถูกดูแคลนเด็กกลายเป็นบูลลี่เด็กไปอย่างนี้ก็มี
นะครับ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยผมอยู่เรียนอยู่ชั้นบน นะครับป ห้าเรียนฝั่งนู้นป หกป เจ็ดเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ย <laughs> นะครับ
เมื่อในชีวิตยังไม่เคยรู้เลยว่าไอ้จังหวัดเพชรบูรณ์มันอยู่ตรงไหน และมาลำบากมาก ผมเล่าสามวันไม่จบเรื่องนี้ครับ
ค่ะสำหรับอุปสรรคและปัญหาในการดำเนินการตามนโยบายของไอ้เขตพื้นที่การศึกษานะคะสำหรับในตัวของดิฉันที่จัดการศึกษาของโรงเรียนวัดโคกแจงนี่นะคะ จะเห็นว่านโยบายที่จะนำมาใช้ก็มีปัญหาอุปสรรคก็คือ อันดับแรกนะคะก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning เนี่ยค่ะคือครูบางท่านเนี่ยยังขาดความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คือบางทีก็ยังใช้ระบบการสอนแบบ ยังให้เด็กท่องจำอะไรอย่างนี้ค่ะ คือยังไม่เข้าใจว่าการใช้ Active Learning เนี่ยจะต้องเป็นการที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ครูเป็นผู้คอยให้คำแนะนำ ฉะนั้นก็คือจะมีปัญหาอุปสรรคในหัวข้อนี้เป็นหลักนะคะ การอีกอีกปัญหาหนึ่งก็คือ โรงเรียนของเราเนี่ยจะมีไอ้นักเรียนที่มีความบกพร่องพิเศษ ทีนี้จะต้องมาเรียนร่วมในกับเด็กปกติ จึงทำให้การจัดการเรียนบางการสอนบางครั้งเนี่ยจะมีปัญหาเราจะสอนได้ไม่เต็มที่ก็เลยทำให้การที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายของเขตมาก็จะมีปัญหามั่งค่ะ ส่วนในเรื่องที่ว่าจะให้เขตพื้นที่ช่วยเหลือก็คืออยากจะได้เรื่องของงบประมาณมาสนับสนุนในเรื่องของสื่อการจัดการเรียนการสอนนะคะ อันที่จริงแล้วตามนโยบายของผอ.โรงเรียนเนี่ยอยากจะได้ห้องสมาร์ทรูมหรือว่าเป็นกระดานอัจฉริยะนะคะ แต่เนื่องจากว่างบประมาณที่เราได้รับเนี่ยเราได้รับงบประมาณในส่วนที่จำกัด จึงทำให้สื่อที่เรามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่ทันสมัยนะคะ ก็อยากจะขอให้ทางเขตพื้นที่การศึกษาได้จัดสรรสื่อจากบุคลากรภายนอกหรือของเอกชนนะคะให้มาไอส่งเสริมสื่อเพื่อที่เด็กจะได้มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยได้ใช้ อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือ โรงเรียนจะมีการเกษียณอายุราชการ เราก็จะขาดบุคลากรที่จะ มาช่วยในการต่อเติมหรือเติมเต็มให้กับนักเรียน ฉะนั้นก็อยากจะขอให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ช่วยจัดสรรหรือว่า ไอ้เร่งรัดให้ได้ครูมาช่วยในการทำการสอนในภาคเรียนที่สองปีการศึกษานี้ให้โดยเร็วด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การประชุมสัญจรผอ.เขตพบเพื่อนครูในครั้งนี้ของอำเภอมโนรมนะคะ รู้สึกเป็นประโยชน์กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของทุกๆโรงเรียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะท่านผอ.เขตจะได้นำนโยบายของท่านเนี่ยมาพูดคุยโดยตรงกับคุณครูทุกๆท่านนะคะ และคุณครูบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้พบปะกับผอ.เขตนะคะ ในวันนี้ก็จะได้มาพบปะพูดคุยกับท่านนะคะ รวมถึงการรับฟังปัญหาของคณะครูทุกๆคนทุกๆโรงเรียนนะคะ ของท่านผอ.เขต ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก ในสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ท่านผอ.เขตเนี่ยจะได้พบปะ แล้วก็ขอความคิดเห็นนะคะ จากคณะครูทุกท่าน ก็เป็นเหมือนการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งของทางท่านสำนักงานเขตอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าจะจัดในทุกๆครั้งหรือทุกต่อต่อไปนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นการพบปะพูดคุยกันของคุณครูนะคะ ทุกๆโรงเรียนในอำเภอมโนรมนะคะ เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้พบปะพูดคุยกันเลย บางคนอาจจะยังไม่รู้จักกันนะคะ ก็เป็นโอกาสดีมากๆนะคะ ในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ